ค่ะวันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูการทำบายศรีพญานาค9เศียรกันนะคะ โดยขั้นตอนแรกเราจะทำแม่บายศรีนะคะ แม่บายศรีเราก็จะใช้เป็นแม่บายศรีลักษณะคล้ายพญานาคแผ่พังพาน3เศียรนะคะ แรกเลยเราก็จะมาเปลี่ยนส่วนของ ยอดหรือส่วนงอนของพญานาคกันนะคะ ก็จะถักอยู่ประมาณ 16 ชั้นนะคะ หรือท่านอยากจะได้ งอนที่ยาวก็สามารถเพิ่มจำนวนชั้นขึ้น หรือว่าอยากได้สั้นลงก็สามารถ ลด ขนาดชั้นลงก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ถักไปเลยเรื่อยๆนะคะ ในพานนี้ก็จะใช้ทั้งหมด9ยอดนะคะ ก็ถักไปทั้งหมด9ยอดค่ะ เฉพาะในส่วนของ ยอดหงอนนะคะ จะใช้9นะคะ ถักไปเรื่อยๆนะคะ จน ครบจำนวนชั้นที่เรากำหนดไว้นะคะ ก็คือ 16 ชั้นค่ะ ส่วนใบตองที่ใช้อันนี้ก็จะเป็นใบตองของกล้วยตานีนะคะ อันนี้เป็นใบตองที่ปลูกเองค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ทำตอนอยู่ที่บ้านที่ยโสธรนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะในส่วนของ ยอดบายศรีนะคะ ต่อมาเราก็จะมาประกอบกันนะคะ ก็ จะใช้ในส่วนของริ้นรองของ พญานาคของเรานะคะ ก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นยื่น ประกอบในส่วนที่ยื่นออกมาลักษณะคล้ายปากพญานาคนะคะ เราก็จะเปียเป็นลำคอลงมาเรื่อยๆนะคะ ถักลงมานะคะให้ได้ ประมาณ 13 ชั้นนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ใครอยากได้ คอที่ยาวก็สามารถเพิ่มหรือว่า ลดจำนวนชั้นลงได้เช่นกันนะคะ ก็ถักไปเรื่อยๆค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของ คอหรือว่าส่วน ลำตัวนะคะ ต่อมาเราก็จะทำในส่วนของลูกบายศรีนะคะ ก็จะใช้ใบลิ้นกระบือค่ะห่มเข้าไป2ชั้น แล้วก็ห่มด้วยใบตองอีก1ชั้น เป็นการห่มลูก3ชั้นนะคะ แม่บายศรีตัวนี้ก็จะใช้ในโทน สีแดงค่ะ โดย จะประดิษฐ์จากใบลิ้นกระบือค่ะ ให้ อารมณ์ที่ทรงพลัง นะคะ แล้วก็ เข้มแข็งค่ะ ต่อมาเราก็จะมาเข้าตัวกันนะคะ โดยเราก็จะนำ ในส่วนของหงอนที่เราทำไว้นะคะ หรือว่าเศียรที่ทำไว้ก็มาประกอบเข้ากันนะคะ ทั้ง3ชั้นนะคะ แล้วก็นำมา ยึดติดเข้าด้วยกันแล้วก็ห่มลงมาด้วยลูกบายศรีนะคะ จะใช้ทั้งหมด 9 ลูกนะคะแล้วก็แม็กไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น มีความพิเศษนิดนึงนะคะ เพราะว่า ตัวบายศรีนี้จะใหญ่เพราะว่า ด้านบนเขาใหญ่ค่ะ เราจะต้องทำให้ตัวแล้วก็ส่วนหัวค่ะ มีความสัมพันธ์กันก็คือต้องทำใหญ่นะคะ โดยการเสริมฐานใบตองเข้าไปค่ะตัวก็จะได้ใหญ่อวบอ้วนแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยเราก็จะมาเก็บในส่วนของรายละเอียดนะคะ กว่าจะได้แต่ละชิ้นนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ ต่อมาเราก็จะมาดัดนะคะ ก็จะใช้จินตนาการของเรานี่แหละค่ะว่า ลักษณะพญานาคที่กำลังแผ่พังพานสามเศียรนี่เป็นแบบไหน แล้วก็จินตนาการแล้วก็ดัดออกมานะคะ แล้วก็หักก็งอข้างในมีลวดนะคะ ข้างในใส่ลวดไว้ ถึงดัดงอได้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะคะ แม่บายศรีพญานาคนะคะ แม่ละ3เศียรนะคะ ใช้ทั้งหมด3แม่ก็จะเป็น9เศียรพอดีนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็น ตัวเสริมหรือตัวแทรกแม่บายศรีนะคะ แล้วก็จะถัก แล้วก็แทรกด้วยกลีบกระพุ้งจากใบลิ้นกระบือค่ะ ตัวนี้จะใช้อยู่ประมาณ20ชั้นได้ค่ะ หรือว่าท่านใดจะ เพิ่มหรือว่าลดขนาดชั้นลงก็ได้เช่นกันนะคะ อันนี้ตัวแม่บายศรีมีความยาวค่ะ เราก็เลยจะต้องใช้ตัวแทรกหรือตัวเสริมเนี่ยให้มีลักษณะยาวตามนะคะ เพื่อที่จะขนาบข้างแม่บายศรีไม่ให้งานของเราดูโหลงเหลงเกินไปนะคะ แล้วก็ถักมาแบบนี้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วก็เก็บรายละเอียดกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะในส่วนของตัวเสริมหรือตัวแทรก ต่อมาเราก็จะมาทำในฐานรองกันนะคะ โดยจะนำลวดค่ะมาม้วนเข้ากับนิ้วบายศรีนะคะ ม้วนลวดกับนิ้วเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็นำใบลิ้นกระบือค่ะมาห่มเข้ากับ นิ้วบายศรีที่พันไว้เมื่อสักครู่นะคะ ห่มใบลิ้นกระบือเข้าไป2ชั้นนะคะ แล้วก็ห่มใบตองค่ะทั้งหมด3ชั้นค่ะ ก็จะกลายเป็นลูกบายศรี5ชั้นนะคะ เรียบร้อยแล้วแล้วก็แม็กค่ะ ต่อมาเราก็จะนำมาประกอบเข้ากันนะคะ พานเราก็ติดโฟมไว้ที่พานนะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการปักนะคะ ก็จะปักให้โดยรอบแบบนี้1ชั้น แล้วก็สับหว่างอีก1ชั้นค่ะ อันนี้เราต้องเปียให้เขามีลักษณะที่ละเอียดนิดนึงนะคะ เวลาเราดัดหรือว่าเราเข้าโค้งแบบนี้มันจะได้สวยค่ะ ถ้าเราเปีย ให้มันใหญ่มันจะไม่สวยนะคะ ได้แล้วค่ะฐานนิ้วดัดของเรา เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราจะมาทำในส่วนของกระทงรองแม่บายศรีกันนะคะ อันนี้ก็ยอมรับว่าเป็นการทำครั้งแรกนะคะ เพราะว่าเห็นในคลิปที่หลายๆท่านเขาทำกันนะคะ ว่าพับคอมาครึ่งซีกลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ลองดูค่ะ ปกติจะเย็บคอมาด้วย เข็มนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำ กลีบ ขออภัยค่ะ กลีบนาคราชทวนทองนะคะ ซึ่งกลีบนี้ก็มีลักษณะคล้ายกับกลีบพญานาคนะคะ แล้วก็แต่งเข้าไปไม่ต้องแต่งสูงนะคะ ใช้ทั้งหมด 3 ชั้นค่ะ ร้อยแล้วเราก็มาประกอบพานกันนะคะ แล้วก็จะยึดติดตั้งค่ะ ที่เห็นอยู่กว่าจะมาเป็นพานเนี่ย1พานนะคะ ใช้เวลาทำอยู่ 1 วันเต็มๆนะคะ ที่ทำให้ทุกท่านเห็นในคลิปแค่ประมาณ 7 นาทีเองค่ะ เราย่อย่นเวลาให้ ขึ้นนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะประดับตกแต่งด้วยดอกไม้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะคะเรียบ